ทางการยูเครนรายงานว่ารัสเซียยิงจรวดเข้าโจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนในวันพฤหัสบดีทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ด คนและบาดเจ็บอีก หก คน ด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางไปเยือนสเปนเพื่อร้องขอการสนับสนุนจากพันธมิตรในยุโรปให้นำส่งระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศมาเพิ่มให้ครับ อันดรีเยอร์มักหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบประธานาธิบดีและโอเลไชนีเฮบูมอฟผู้ว่าการเขตปกครองคาคีฟเปิดเผยว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นตรงกับจุดที่เป็นร้านค้าและร้านกาแฟในหมู่บ้านฮาโรซาในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีโดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือเด็กชายอายุหกขวบและมีเด็กอีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บด้วยครับ คลิปวิดีโอที่ทางการยูเครนเผยแพร่ออกมาทางสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นถึงภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจำนวนหนึ่งที่กำลังพยายามค้นหาผู้รอดชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ขณะที่มีศพเกลื่อนกลาดอยู่ท่ามกลางเศษซากคอนกรีตและเศษเหล็ก ก่อนหน้านั้นนะครับกองทัพอากาศของยูเครนเพิ่งรายงานว่ารัสเซียส่งโดรนทั้งหมด ยี่สิบเก้า ลำเข้ามาโจมตีเขตปกครองโอเดสซามิโคลายิฟและคิโรฮอฟราสตั้งแต่เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาก่อนที่ระบบป้องกันการโจมตีของตนจะสามารถยิงโดรนตกได้ ยี่สิบสี่ ลำครับคุณณัฐพล
ครับ
ด้านประธานาธิบดีด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับโพสต์ข้อความผ่านแอป Telegram ว่าการก่อการร้ายของรัสเซียควรจะต้องหยุดได้แล้วและกล่าวด้วยนะครับว่าเรากำลังหารือกับผู้นำยุโรปอยู่โดยเฉพาะในประเด็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศทหารของเราและเกี่ยวกับการจัดหาระบบคุ้มกันประเทศของเราจากการก่อการร้ายครับ
อืม
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีการรายงานการโจมตีที่คาคีฟเนี่ยประธานาธิบดีของยูเครนบอกกับผู้สื่อข่าวหลังเดินทางถึงเมืองกรานาดาประเทศสเปนว่า สิ่งที่สำคัญสำหรับยูเครนคือการมีโล่ป้องกันสำหรับฤดูหนาวซึ่งเป็นช่วงที่คาดกันว่ารัสเซียเนี่ยจะ
อืม
Лише після проведення всіх слідчих дій, після проведення всіх експертиз, після Д Н К досліджень ми можемо
ดำเนินการโจมตีอย่าง หนัก ด้วยขีปนาวุธและโดรนจาก อิหร่านจำนวนมากครับ ผู้นำยูเครนกล่าว
точніше сказати, скільки
เสริมด้วยนะครับว่า
загинуло людей
ประธานาธิบดีโจไบ เดนและ
і хто це саме був.
สองพรรคใหญ่ของสหรัฐในสภาคองเกรสได้สัญญาที่จะให้การสนับสนุนกรุงเคียฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังรัฐสภาสหรัฐผ่านกฎหมายงบประมาณชั่วคราวระยะสั้นเพื่อไม่ให้รัฐบาลต้องปิดทำการโดยไม่ให้มีส่วนที่เป็นงบสนับสนุนยูเครนครับ ทั้งนี้นะครับรัฐบาลรายงานข่าวระบุว่าประธานาธิบดีไบเดนพูดคุยกับเหล่าพันธมิตรชาติตะวันตกในวันอังคารเพื่อให้ความมั่นใจว่าสหรัฐจะเดินหน้าให้การสนับสนุนทางทหารต่อยูเครนต่อไปแม้ว่าสมาชิกพรรครีพับลิกันสายแข็งจะประสบความสำเร็จในการบีบให้กฎหมายงบฉบับชั่วคราวนั้นตัดงบในการช่วยเหลือยูเครนออกไปครับคุณรัฐพลครับ
อืม ครับ คือประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะครับ ได้ออกข่าวในวันพฤหัสบดีฮะ บอกว่าชิ้นส่วนระเบิดมือถูกพบในร่างกายผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ซึ่งเป็นจุดจบของ เยฟกินี พริโกชิน หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์กรุ๊ปซึ่งเคยพยายามท้าทายอำนาจรัฐบาลเครมลินแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับปูตินกล่าวว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการสอบสวนเรื่องการตกของเครื่องบินส่วนตัวลำดังกล่าวนั้นไม่พบว่าเครื่องถูกแรงกระแทกจากภายนอกนะครับโดยพริโกชินและผู้ช่วยระดับอาวุโสสูงสุดของของกลุ่มแวกเนอร์ อยู่ในบรรดาผู้เสียชีวิตสิบคนในเหตุการณ์เครื่องบินตกโดยเครื่องบินนั้นบินจากมอสโกนะครับแล้วก็มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าไม่มีทางนะฮะที่จะอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวอิสระเพื่อยืนยันถ้อยแถลงของปูตินครั้งนี้ได้
ครับ
ก่อนหน้านี้ครับหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐสรุปเบื้องต้นว่าเกิดการระเบิดจากภายในเครื่องบินและเจ้าหน้าที่ประเทศตะวันตกก็กล่าวถึงชื่อของคนที่เคยถูกลอบสังหารซึ่งเป็นศัตรูของปูตินพูดง่ายๆว่าพยายามที่จะเชื่อมโยงปูตินกับเหตุการณ์เครื่องบินตกครั้งนี้นะครับโดยตัวพริโกชินนั้นก็ถูกมองนะว่าที่เขาโดนเนี่ยเป็นการลงโทษจากความคิดที่ล้มล้างรัฐบาลที่มีการลุกฮือของฝ่ายตนเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ แล้วก็เหตุการณ์นี้เป็นสิ่งที่ท้าทายอำนาจของปูตินครั้งรุนแรงที่สุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปี แต่ว่าทางรัฐบาลรัสเซียตอบโต้ข้อกล่าวหาต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
โดยบอกว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ